60,000 กว่าบาทตอนมันถึงจะได้ใส่ไทยแต่อันนี้ก็คือถ้าเป็นโปรนี้ก็
ไป20
จากนี้เป็นใหญ่
การของ
เพราะว่าถ้ายังไง
ใช้กสิกร
อืม
ใช้ใช่ไหม
กสิกรคือเปลี่ยนได้เลยนะเพราะว่าอย่างปกติไฟมาตรฐาน
คนก็ไป up size เป็นอันใหญ่เลย
น่ารักทั้งคน
ปาก็อยู่เดี๋ยว
ใช่ว่ายังไงก็
wedding อะเราถ่ายแค่
เดี๋ยวทำให้
ถ่ายทีเดียวจบสวยปังไปเลย
ใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่พอ
อะไรนะสไตล์การแต่งหรือว่า
จริงๆอะชอบ
ถ้า feel
ภูเขา
ใช่ไหมคะถ้า feel เนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบว่าเปิดแอร์ให้ก่อนจะได้ไปดูห้องสตูชุดใส่ถ่ายเราเป็นยังไง ห้องถ่ายภาพเราใช้ยังไง ของที่นี่เป็นห้อง สูทเจ้าบ่าวก็เนี้ยของคุณผู้ชายตัวสูงนะคะหรือว่า อันนี้จะเป็นโซนชุดใส่ถ่ายทั้งหมดนะคะ ที่เรามีแล้วก็จะมีในห้องนั้น ห้องแต่งหน้าจะมีทั้งหมด3โซนนะคะ ตรงนี้เพราะว่าอย่างชุดพวกเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนคืออยู่ในก็โหลเอามาให้ลูกค้าแบบว่าใช้ถ่ายพรีเวดดิ้งเลย เพราะฉะนั้นชุดใส่ถ่ายก็คือต้องสวยเหมือนชุดวันจริงเลย เราผิวขาว เราผิวขาวเราใส่เป็นพวกสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวย หรือจะเป็นคือเป็นสตูใหญ่แต่บางทีเราต้องแบบไปร้านเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องไปจ้างไปหาเช่า
ไปที่อื่น
สตูใช่ได้โปร outdoor ฟรีก็ไม่ต้องจ่ายตังค์สบายค่ะ
นี่ถ้าเช่าชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ได้ส่วนลด5,000ตัวเนี้ยค่ะเราอาจจะแบบขอในส่วนของแบบว่า
แต่ถ้ากูเอาตัวใหญ่กรอบใหญ่ แล้วมีรูปให้กูอีกอันนึงใช่ไหมที่เป็นในเนี้ย
โปสเตอร์
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นโปสเตอร์
ใช่เอาอย่างนี้ไหมคุณปู
อะไรอะคะ
คะ
ใช้เป็นบัตรของอะไรคะ
กสิกร
ได้เลย
โอเคถ้างั้นกูจองเลย
แต่พี่แม่ก็เป็นใหญ่นะพี่แม่ก็จะชอบ
เป็นบัตรค่ะเอาเดี๋ยวต้องเขียนใช่ไหมเดี๋ยวต้องเขียนให้ก่อน เป็นไงเก๋นะ มีคนเอาลัง
ไม่ต้องแหเพื่อนน้อยค่ะต้องบอกอย่างเงี้ยเพื่อนน้อย
โอเคค่ะ ระหว่างนั้นก็อาจจะแบบ
สวัสดีค่ะ ชื่อตูนนะคะ
ค่ะ ชื่อปูค่ะ
วันนี้พาพี่สาวค่ะกำลังจะมี แต่งงานค่ะ แล้วก็เลยแนะนำให้มาถ่ายมาดูโปรโมชั่นที่นี่ค่ะ เป็นแพ็กเกจเจ้าสาว
พอเข้ามาเจอร้านก็รู้สึก ใหญ่โตมากค่ะ แล้วก็ หลาย ๆ อย่างทำให้ตัดสินใจได้ว่า ว่าเป็นยังไงอะค่ะ
มีครบ
มีครบใช่ค่ะ
พนักงานก็ให้คำแนะนำดีค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆให้ มีราคาพิเศษให้หลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็ห้องถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะ ที่พาไปดู
ชุดเยอะค่ะ มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราฝากเอาเดี๋ยวเปลี่ยน magazine ให้ใหม่ เดี๋ยวลงไปเปลี่ยนข้างล่าง ตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็วันที่เราถ่ายอีกคุณตูนจะพามาเปล่า
ใช่เขาต้องมา
ด้วยกัน
ช่วยกันเลือกค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงโทรหาผมได้เลยนะคะ ได้วันก็โทรหาได้เลย
ได้วันนะ ค่ะขอบคุณค่ะ